เมนูแรกของเรานะครับเราจะทำสลัดครับสลัดตัวนี้เป็นสลัดที่รับประทานแล้วชื่นใจเนื่องจากว่ามีผลไม้อยู่ในนั้นด้วยครับผมจะทำสลัดส้มแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ส่วนประกอบหลักก็แน่นอนครับว่าเป็นตัวส้มนะฮะ จุกด้านบนจุกด้านล่าง ใช้มีดนะฮะคมๆหั่นลงไปนะครับอย่ากินเนื้อเยอะนะครับลักษณะนี้ครับ ผมหั่นครึ่งเลย นะครับ แล้วก็ตัดเป็นก้อนๆครับใหญ่ๆลักษณะนี้ชิ้นใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เป็นไรนะครับจากนั้นนะครับเราใช้หอมแดงนะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในส้มครับ ผมโรยเกลือลงไปเล็กน้อยฮะแล้วเราก็เคล้า ส้มเขาก็จะคลายน้ำออกมานะครับในขณะเดียวกันตัวหอมแดงเนี่ยก็จะคลายความขมเวลาที่เจอกับน้ำส้มครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำสลัดแบบง่ายๆครับมะนาวนะครับ ปรุงรสนะครับเกลือพริกไทยเล็กน้อยก็พอนะฮะตัดรสนิดนึงครับผมใส่พริกป่นครับไม่ต้องเยอะครับผักชีนะครับ สับหยาบๆครับแล้วผลก็ใส่ลงไปในน้ำมะนาวครับน้ำมันรำข้าวครับ หลายๆคนอยากจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกก็ได้นะฮะไม่ว่ากันเอาละ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับพักไว้ครับอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือมะกอกครับวันนี้เราจะใส่มะกอกดำครับจริงๆแล้วมะกอกเขียวกับมะกอกดำเนี่ยพันธุ์เดียวกันครับมันขึ้นอยู่กับช่วงของการเก็บเกี่ยวครับปกติแล้ว เวลาที่เขาจะทานมะกอกกันนะครับเขาจะทานได้ตั้งแต่ตอนที่ผลเป็นสีเขียวจนผลเนี่ยเป็นสีเข้มเป็นสีดำแล้วแต่ว่าจะเก็บช่วงไหนมารับประทานนะครับมะกอกเนี่ย จะเป็นเรียกว่าอะไรครับเป็นผลผลิตของทางด้านเมดิเตอร์เรเนียนนะครับดังนั้นจึงมีอยู่ในอาหารทางเมดิเตอร์เรเนียนค่อนข้างเยอะสูตรนี้เป็นสูตรสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนดังนั้นก็ พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมจะใช้ทั้งหมดประมาณ15 เม็ดแล้วกันนะครับ เทน้ำออกเล็กน้อยหั่นครึ่งก็ได้นะครับผมเขาก็จะได้โดนน้ำสลัดเคลือบทั่วๆผมเป็นคนที่ชอบทานอะไรที่มีเนื้อสัมผัสหลายๆอย่างนะครับใส่ถั่วลงไปฮะ อันนี้เป็นถั่วพีแคนนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีถั่วอะไรก็ได้นะครับสับหยาบๆแล้วกันครับผม ต้นอ่อนทานตะวันนะครับเราก็ใส่ลงไปเล็กน้อยฮะ น้ำสลัดครับที่เราผสมไว้ผมอาจจะใส่ใบสะระแหน่ลงไปเล็กน้อยนะครับจัดใส่จานสวยๆก็เสร็จแล้วครับ สำหรับอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเขาจะชอบใส่ชีสเฟตต้านะครับพลใช้เฟตต้าชีสแบบนุ่มๆนะครับบิโรยลงไปด้วยเล็กน้อยครับเรียบร้อยแล้วครับเมนูแรกของเราในวันนี้นะครับเบาๆแล้วก็เป็นอาหารสไตล์มังสวิรัติด้วยสลัดส้มแบบเมดิเตอร์เรเนียนครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมพลพรรคนักปรุงครับและถ้าเกิดแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการของเราสามารถกด Subscribe รายการพลพรรคนักปรุงได้ตรงนี้เลยครับ